สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูรถสวยๆที่พร้อมใช้งานนะคะ รับกลับไปใช้งานในฤดูการเกี่ยวข้าว และก็วิ่งดินต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ รับกลับพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ คันนี้จะเป็น Isuzu โรโบคอป ตอนเดียวนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวเป็นเครื่อง 4HK ค่ะลูกค้า 210 แรงม้า 4 สูบ คอมมานเนลเทอร์โบ เล่มทะเบียนออกเรียบร้อยตามภาพที่เห็นเลย แต่งรอๆประมาณนี้เลยค่ะ มีหมวกนะคะ กันชนตีหมุดนะคะ ใส่สปอยเลอร์เลดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสวยๆนะคะ บังฝุ่นหน้าค่ะ แก้มซีหน้ากระจังกันชนค่ะ ที่ปิดขาอ่อนนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย ราคาเบาๆค่ะ ขายให้ราคาถูกๆ ท่านไหนมองหาอยู่โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษาค่ะ 0813619239 นะคะ 0892778549 ค่ะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ ติดเป็นฟิล์มดำนะ สวยมากๆเลย ตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีมานะ สภาพคันนี้ถือว่าสวยสดมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตนะคะ ภายในหัวเก๋งแล้วก็รอบๆคันให้ได้ชมกันเนาะ คันนี้สเปคกระบะยาวอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ เสา80ระแนง2ไม้ค่ะ ลายไทเทนะคะ เสียงปั๊มลมอาจจะดังนิดนึงต้องขออภัยทุกท่านด้วยเนาะ ไปดูภายในกันเลย ตัวนี้นะคะ แต่งเสร็จรอลูกค้านะคะ ยังไม่มีเจ้าของค่ะ ท่านไหนที่ชอบรุ่นนี้นะคะ มาจับจองรับกลับไปใช้งานไปดูแลได้นะคะ ข้างในของโรโบคอปคันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ติดเครื่องเล่นนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะเป็นแดงกลางขอบดำค่ะลูกค้า VIP รองเท้านะ ใส่ยาวไปอีกฝั่งหนึ่งให้เลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูคัสซีกันบ้าง ตัวนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ สภาพคัสซีสวยๆเลยนะ ติดกรองดักน้ำมันเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เนาะ ถังน้ำมัน100 ลิตรนะคะ กันราวเป็นสแตนเลสตัวยูคัสซีสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ดูงานกันนะคะ ตัวนี้ เดินดูรอบๆคันกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นลายเพชรนะคะ แถบกลางฝาข้างเราเล่นลายให้ด้วยนะคะ ข้างหลังเป็นสไปเดอร์แมนสายฟ้าค่ะ ทรงฝาท้ายจะเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างนะ หูช้างเป็นหูช้างคู่นะคะ ดันท้ายใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ตะขอหน้าหลังลากจูงค่ะ ใส่ให้เรียบร้อย บังฝุ่นเป็นบังฝุ่นเต็มผืนเลยนะคะ ตัวนี้ สีสวยคมชัดมากๆค่ะ สภาพสวยเลยค่ะลูกค้า อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ท่อที่แต่งรอก็จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว 8 นิ้วแฝด3นะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีให้นะคะ แบตเรายังไม่ได้ใส่นะคะ ถ้ามีลูกค้าวันรับรถเราก็จะใส่เป็นแบตใหม่ให้ทั้ง2ลูกทำที่ล็อกให้เรียบร้อยเนาะ ตามนี้ ถังลมเป็นมีเนียมค่ะ สวยๆมือเปิดนะคะ ลูกค้า ปังตอ ยังว่างยังโสดค่ะ แต่งหล่อๆรอแล้ว ท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ แวะมาดูจับจองไปใช้งานกันได้ บอกเลยคันนี้สภาพสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องและก็คัสซีค่ะ แต่งหล่อแบบนี้ราคาไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดท่านไหนสนใจ อยากรับไปดูแลก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ